อาเซียนนั้นวันนี้ สิบ ประเทศ มีความแตกต่างกันมากในเรื่องของระบบการปกครอง การเมือง แล้วก็การบริหารนะครับ การที่เราจะนำ สิบ ประเทศนั้นมารวมให้อยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน มาเดินไปในทิศทางเดียวกัน อันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ในอาเซียนของเรานั้นแต่ละประเทศนั้นมีระบบการปกครองที่ไม่เหมือนกันต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ไทยกับเขมรหรือกัมพูชาครับ เรานั้นปกครองโดยระบบประชาธิปไตย มีกษัตริย์เป็นประมุขนะครับ มีนายกเป็นผู้นำ แล้วก็มีรัฐสภาเป็นผู้บริหาร เป็นคนตัดสินใจ อันนั้นก็คงคล้ายคลึงกัน แต่ถ้าเราไปดูมาเลเซียครับ มาเลเซียเป็นประชาธิปไตยแบบรัฐสภา นายกก็เป็นหัวหน้ารัฐบาล ซึ่งก็เป็นการเมืองที่ถือว่าทุกอย่างก็ต้องเป็นแบบรัฐสภา ส่วนฟิลิปปินส์นั้นก็เป็นประชาธิปไตยครับ แต่ปรากฏว่าฟิลิปปินส์นั้นได้รับอิทธิพลจากอเมริกา ก็เลยใช้เป็นระบบประชาธิปไตย แต่ประธานาธิบดีนั้นเป็นประมุขแล้วก็หัวหน้าคณะการบริหาร ส่วนลงไปอีกนะครับ อินโดนีเซีย อินโดนีเซียนั้นก็เป็นประชาธิปไตยเหมือนกันครับ แต่มีประธานาธิบดีเป็นผู้นำ แล้วก็เป็นสาธารณรัฐในเขตปกครองของตัวเองนะครับ เพราะว่าอินโดนีเซียนั้นใหญ่ประชากรเยอะลงไปอีกอันหนึ่งก็คือสิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์นั้นแน่นอนครับ เขาก็มีเป็นลักษณะของประธานาธิบดีเป็นประมุขครับ แต่มีนายกเป็นหัวหน้าการบริหารจัดการ ซึ่งก็ถือว่าแปลกออกไปนะครับ เพราะว่าสิงคโปร์นั้นเขาคิดนะครับว่าจะเป็นประชาธิปไตยแบบเต็มใบไม่ได้ อันนั้นก็เป็นระบบของสิงคโปร์ เพราะเขาต้องการทำงานครับ ส่วนลาวนั้นเป็นสังคมนิยมแบบคอมมิวนิสต์ครับ มีพรรคเดียวคือพรรคประชาชนปฏิวัติลาว แล้วก็ประธานประเทศก็เป็นประมุขนะครับ แล้วมีนายกเป็นหัวหน้าคณะการบริหาร เนื่องจากว่าในช่วงของสงครามเย็น หรือสงครามอินโดจีน หรือสงครามเวียดนามนั้น ลาวนั้นเท่ากับเป็นเมืองหน้าด่าน ของคอมมิวนิสต์ ถ้ากลับไปดูพม่า พม่านั้นเป็นแบบลักษณะของเผด็จการทางทหารนะครับ ภายใต้สันติภาพและก็การพัฒนาแห่งรัฐ ประธานสภานั้นเป็นประธานประเทศนะครับ แล้วก็นายกก็เป็นหัวหน้ารัฐบาล หรือถ้าย้อนกลับมาใกล้กับลาวเข้าไปอีกนิดนึงก็คือเวียดนามครับ เวียดนามเป็นสังคมนิยมพรรคคอมมิวนิสต์แบบเต็มใบเลยนะครับ โครงสร้างของเวียดนามนั้นได้มาจากรัสเซียได้มาจากจีน ส่วนบรูไนนั้นถ้าว่าไปแล้วระบบการปกครองของเขานั้น ก็ต่างกับที่อื่นเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะบรูไนนั้นยังไม่ใหญ่มีกษัตริย์เป็นผู้ปกครองก็ถือว่าต้นเดิมมาเป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้น นั่นก็คือสิ่งที่คนไทยควรจะต้องรู้คนไทยควรจะต้องเข้าใจนะครับว่าเขามีความต่างกับเราเราจะต้องหันเข้าไปหาเขาได้อย่างไรเพื่อความราบรื่นเพื่อความสมบูรณ์ในการที่เราจะเป็น ครอบครัวเดียวกันครับ